หมอขอพูด 안녕하세요 여러분 วันนี้นะคะ พบกับหมอขอพูด ซึ่งวันนี้เป็น EP ที่ 20 แล้วนะคะ หมอจะมาพูดเรื่องภาวะต่อมไฮเปอร์ไทรอยด์ของโซจีวง EXID นั่นเองค่ะ เขาอะเคยเผชิญอยู่ในภาวะไฮเปอร์ไทรอยด์ซึ่งบางคนก็อาจจะแบบ เอ๊ะ มันคือภาวะอะไรนะ วันนี้หมอก็เลยจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าภาวะนี้มันมีความสัมพันธ์อย่างไรบ้าง ซึ่งข่าวนี้มันนานแล้วเนาะ ประมาณตั้งแต่ปี 2016 จนทำให้คุณโซจีเนี่ยเขาต้องพักจากการโปรโมทไปช่วงหนึ่ง เนื่องจากว่าต้องผ่าตัดแล้วเขาก็ได้กลับมานะคะ วันนี้ก็เลยจะมาบอกให้ฟังนะคะ ว่าอาการนี้มันมีอะไรบ้าง จริงๆมันเป็นชื่อโรคเนาะ คือภาวะต่อมไฮเปอร์ไทรอยด์สูง ซึ่งจริงๆมีสูงก็ต้องมีต่ำ ต่อมไฮเปอร์ไทรอยด์มันมีอยู่ในทุกคน มันจะอยู่ตรงคอเราเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งไอ้ต่อมเนี่ยมันมีหน้าที่ผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ ซึ่งฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยก็จะถูกควบคุมโดยต่อมใต้สมองอยู่ในสมองเราอีกที โดยผลิตฮอร์โมนอีกตัวหนึ่ง เริ่มยากเลย แต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าสมดุลของ2ฮอร์โมนเนี้ยมันเกิดการอันใดนึงผลิตมากกว่าอันใดนึงผลิตน้อยกว่า มันจะทำให้ร่างกายเราอะผิดปกติขึ้นมานะคะ ซึ่งภาวะต่อมไฮเปอร์ไทรอยด์สูงก็หมายความว่าต่อมไฮเปอร์ไทรอยด์อะผลิตฮอร์โมนไทรอยด์มากเกินไป อาการหลักๆเนี่ยก็จะมี1เลยนะคะ ที่สังเกตได้ค่ะจะขี้หงุดหงิดอารมณ์ร้อน หรือน้ำหนักลดเร็วแบบฮวบฮาบ อยู่ดีๆก็ผอมลง เรากินเยอะแต่ว่าทำไมผอมจังเลย แล้วก็มีอาการท้องเสีย แล้วก็อาจจะมีภาวะท้องอืด งงใช่ไหมท้องอืด แต่ว่าท้องเสีย ทุกคนจะเริ่มแบบ แปลกๆแหละ แล้วก็อีกอย่างนึงที่สำคัญมากเลยคือใจสั่น แล้วนี่คืออาการหลักๆของคนที่มีอาการไฮเปอร์ไทรอยด์สูง และส่วนใครที่เป็นไฮเปอร์ไทรอยด์ต่ำก็จะสลับกัน นั่นก็คืออ้วนง่ายอารมณ์แบบเฉื่อยชา ท้องไม่อืดนะ แต่ว่าท้องผูกบ่อย ก็จะสลับกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยควรเข้าพบคุณหมอนะ เพราะว่าสาเหตุที่ทำให้ฮอร์โมนตัวเนี้ยสูงผิดปกติหรือต่ำผิดปกติ มันมีสาเหตุต่างกัน อาจจะเกิดจากต่อมไทรอยด์เนี่ยมันเกิดการอักเสบ หรือมีเนื้องอกที่ต่อมไทรอยด์นี้นะ หมอคิดว่าคุณโซจีน่าจะเป็นของเคสนี้นะคะ เพราะว่าสามารถทำการรักษาได้ด้วยการตัดต่อมไทรอยด์ออก หรืออาจจะเกิดจากภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติ ซึ่งอาจจะต้องทำการรักษาตลอดชีวิต แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยที่คุณโซจีพูดว่าเขาจะต้องไปทำการรักษาตา เบื้องต้นคนที่มีภาวะไฮเปอร์ไทรอยด์สูงที่ชัดเจนมากๆคือตาเขาจะโป่นเหมือนจะทะลุออกมาเลยอะเหมือนตาคือมันเบ่งตลอดเวลา ซึ่งสามารถรักษาได้ด้วยการปรึกษาคุณหมอตาค่ะ การวินิจฉัยเบื้องต้นเนี่ยจะต้องไปพบคุณหมอเพื่อตรวจเลือดว่าค่าฮอร์โมนของเรามีความผิดปกติอย่างไร สาเหตุเกิดจากอะไร และอาจจะต้องรับยาหรือได้รับการผ่าตัด อาจจะต้องแบบทำการรักษาไปยาวๆเลย เป็นโรคที่ค่อนข้างเรื้อรัง อันนี้มาบอกเบื้องต้นนะคะ ให้ทุกคนลองสังเกตตัวเองว่ามีอาการเหล่านี้หรือเปล่า เราควรจะต้องไปให้คุณหมอวินิจฉัยหรือยัง ก็โรคนี้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แล้วก็มีคนเป็นกันเยอะมากเลย ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ That's all for today. Good.